สำนักงานสหกรณ์จังหวัดสระแก้วเป็นหน่วยงานในสังกัดกรมส่งเสริมสหกรณ์ในส่วนภูมิภาค ได้จัดกิจกรรมโครงการเสริมสร้างสมดุลชีวิตคนทำงานประจำปีพุทธศักราช 2568 เพื่อปรับปรุงและพัฒนาสถานที่ทำงานอย่างเหมาะสมเอื้อต่อการมีสมดุลชีวิตที่ดีระหว่างสุขภาพและการทำงาน ภายใต้หลัก 4 ประการคือสะอาดปลอดภัยสิ่งแวดล้อมดีและมีสุขนิสัย นำโดยนางสาวสมจิตภูผาพลอยสหกรณ์จังหวัดสระแก้ว พร้อมด้วยบุคลากรสำนักงานสหกรณ์จังหวัดสระแก้ว ร่วมกันจัดกิจกรรมโครงการเสริมสร้างสมดุลชีวิตคนทำงาน โดยมีการวางแผนการดำเนินโครงการของสำนักงาน มีการประกาศนโยบายการพัฒนาและปรับปรุงสภาพแวดล้อมของสำนักงานสหกรณ์จังหวัดสระแก้ว พร้อมแต่งตั้งคณะทำงานเพื่อแจ้งเวียนให้บุคลากรภายในสำนักงานทราบอย่างทั่วถึง มีการตรวจติดตามทบทวนและประเมินผลการดำเนินงาน และเปิดโอกาสให้บุคลากรได้มีส่วนร่วมในกิจกรรมต่างๆ เช่น กิจกรรมด้านความสะอาดจัดให้มีกิจกรรม Big Cleaning Day โดยนำหลัก 5 สมาปฏิบัติคือสสางสะดวกสะอาดสุขลักษณะและสร้างนิสัยเพื่อสร้างความเป็นระเบียบเรียบร้อยภายในสำนักงาน กิจกรรมด้านความปลอดภัยจัดทำแผนป้องกันและระงับอัคคีภัยในหน่วยงานและดำเนินการฝึกซ้อมแผน ป้องกันและระงับอัคคีภัยร่วมกับสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดสระแก้ว กิจกรรมด้านสุขนิสัย โดยมีการออกกำลังกายร่วมกันเพื่อสร้างเสริมสุขภาพที่ดีให้แก่บุคลากร โดยจัดให้มีการออกกำลังกายทุกวันพุธสัปดาห์ที่ 2 ของเดือน อีกทั้งมีการจัดกิจกรรมแลกเปลี่ยนของขวัญเนื่องในวันขึ้นปีใหม่ กิจกรรมเนื่องในวันคล้ายวันเกิดของบุคลากร กิจกรรมรดน้ำขอพรเนื่องในวันสงกรานต์ กิจกรรมจิตอาสาทำความดีด้วยหัวใจ กิจกรรมพิธีเนื่องในวันสำคัญต่างๆ ร่วมกับจังหวัด